ดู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 เขาข้าม เขาข้ามที่อยู่มาที่วัดเนี่ยทุกคนดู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  เขามากินอาหารน่ะ ดู นะคะโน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 โอ ขึ้นกำแพงขึ้นกำแพง นะคะนี่ค่ะ เนาะ ข้ามมากินอาหารที่ เขามาส่งตายายเนาะมาวันก่อนนะคะ นี่ ออกมาเต็มเลยลูกตามกันมาเลย นู่นนู่นนู่นข้ามถนนเฉยเลย นะนู่น โอ้นั่นนะกลับละกลับละนั่นมีลูกด้วย ตัวนี้มีลูกด้วย ไปแล้วนู่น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  นะคะนู่นอ่ะ เอาตัวนี้ข้ามไปก็ข้ามอีกละมีลูกมีลูก เอาอยู่กลางถนนเลยนั่นนั่นนะ ยังไง ยังไง เอาดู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 เอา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  ขนอาหารกลับแล้วโอ้โห มีลูกทุกตัวเลยอ่ะทุกคน นะจ๊ะหนูโอ้โหข้ามแล้วข้ามแล้ว นี่ค่ะ นะ เริ่มกลับแล้วเริ่มกลับขึ้นเขาแล้ว นี่นู่นนู่นนู่นอยู่ข้างบนนู่นหมดเลย นู่น นะคะ มีลูกทุกตัวเลยอ่ะ ห้อยลูกไปด้วย นะ โน่น เอา นี่ นี่ ถ่ายใกล้ๆถ่ายใกล้ๆซูมซูมซูมดู ดูค่ะ นะนู่นนู่นเขาไปรวมตัวกันที่นู่นแล้วนู่น เอาน่าจะอิ่มละอ่ะไม่อิ่มหรือไงเอาข้ามไหม ข้ามอีกแล้ว ข้ามอีกแล้ว นู่นนู่นไปเอาอาหารอีกแล้ว นี่ค่ะ ข้ามมาเอาอาหารกันทุกคน เอาตัวนู้นก็จะข้ามมาอีกละ เอาเริ่มมากันอีกละมาอีกละ แม่มีลูกอยู่ที่ท้องด้วย นะ นู่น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  ลูกเกาะอยู่ลูกเกาะอยู่ดู ดู นะ แปลว่าอาหารที่กำแพงนะที่เขาส่งตายายเมื่อวานนะคะทุกคน โอ้นั่นนะ เอา ยังไง ยังไง นี่ การแย่งกันเอาเอาเอา เอา โอ้ยบนเสาไฟก็มี บนเสาไฟก็มีนั่นนี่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  นี่ กำลังข้ามเสาไฟไปก็มี โอ้ย โอ้ย นะ เออ นะ เออ เออ นี่อ่ะส่วนมากจะอยู่ตรงนี้นะ เอาเมื่อกี้ข้ามเสาไฟไปเฉยเลย นะ นี่นะคะที่วัดคอกเสือนะ จะมีลิงเนาะอยู่ประจำนะ ถ้ามีอาหารก็จะลงมากินกันนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะ เอาแย่งกันแย่งกันหยอกกันตัวเล็กตัวใหญ่ ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมสับตะไคร้นะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า